แม่ไปไหน ห้องน้ำแล้วไป
ก่อนแน่นเลยจ้า รู้จำชื่อไม่ได้หรอก พี่ตาย
ไปนั่นแหละ ขายไป
พี่ตาย พี่ตายคะ พี่ตายค่ะ พี่ตายยุงกัด ยุงกัด
ใช่มันบวมโดน
พี่ตายฉีดยากันยุงอีกไหม เต็มหรอ
งั้นหนูปิดไฟกลับบ้านแล้ว
สวยค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ
เขามีเรียนนะคะ
ของใครเนี่ย
เยอะกว่าเพื่อนอีก
ไป เฮ้ยทำไมโทรศัพท์เครื่องใหญ่
แต่ไฟมันไม่โดนหน้าพี่เลยอ่ะไฟมันไม่โดนหน้าพี่เลยอ่ะ
โอ้ไม่รู้อยู่ตรงไหนไปแป๊บเดียวคนมันเยอะ ไฟไม่พอ หมดแล้วใช่ไหมคะ
หมดแล้วค่ะ
ได้มาเซ็นก่อนเร็วเซ็นก่อน
มีปากกาไหมจ๊ะ เอาปากกามาอยู่ในรถ เอาปากกาเลยจ้ะใครจะถ่ายกับมึง
ไม่ถ้าเกิดขึ้นโทรศัพท์
พี่ตาย
เซ็นอะไร
ไม่มีปากกา
ไปไหมไปไหมหมอลำวันที่30
ทำปาก
แดงบอไม่ไปติ
แกถือดิ
เรื่องของเรื่องคือปากกาบนรถมันแห้งแล้วเราขนลงไหม
เฮ้ยเฮ้ย
แล้วเราก็ยังไม่ได้เอาขึ้นมา
ไม่เธอให้หมวยถือข้างนึงเธอแฟด
มีใครมีไหมอ่ะปากกาธรรมดาก็ได้นะ
ไม่มีค่ะ
ปากกาธรรมดาปากกาธรรมดาได้ไหม
ใช่
มีไหมอ่ะ
พี่ตาย
พี่ไม่มีหรอ
พี่ตายไม่สบายหรอ หรือว่าฝุ่น ใช้ลิปแทนไหมอาการแก้แพ้ใช้ลิปแทนไหม
ได้ค่ะ
ลิปมี
ใช้อะไรก็ได้
แฟด
โอ้ยไม่มีใครมีปากกาเลยทั้งคนเลยเหรอ
ไม่มี เดี๋ยวรู้จักหาในกระเป๋า
มาเอามา
ไม่มีใครพกปากกา
พี่เดี๋ยวหนูหาให้
มีอยู่บ้าน
ปากกาธรรมดามา
นั่นแหละถามหาปากกาธรรมดา
พี่กรณ์มีแล้วค่ะพี่กรณ์มีค่ะพี่ปากกาธรรมดานะ
ค่ะ
ได้คือถ้าดึงตึงๆอ่ะมันเซ็นได้อยู่
ตึงแค่ไหนคะตึงแค่ไหนคะ เธอส่องไฟให้พี่ เธอส่องไฟให้พี่
โอ้อันนี้ก็ได้ไม่ต่างกันหรอกนะ เฮ้ย
มันได้อยู่ มันได้อยู่
ตกใจหมดว่าไม่ได้